จงเอาธรรมะนะ รักษาใจของเรา แล้วไม่ว่าเราจะอยู่สถานะใดก็ตาม จะรวยจะจน จะประสบปัญหาธุรกิจมากมายเพียงใดก็ตาม สีเลนะโภคสัมปทา ศีลจะนำโภคทรัพย์มาให้ เราสร้างความดีขนาดไหนก็ตาม อย่าไปเจาะ เหมือนเอาน้ำใส่โอ่งอะ อย่าไปเจาะรูให้มันรั่ว ถ้ามันรั่วแล้วทำบุญขนาดไหนมันก็ไหลออกหมดนะ ทำบุญทุกวัน ใส่บาตรทุกวัน แต่ก็นินทาทุกวัน ด่าเขาทุกวัน ติฉินนินทา พูดจาลบหลู่คุณท่าน ทะเลาะบิดามารดาทุกวัน แต่ก็ทำบุญทุกวัน แล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มล่ะนะ บุญมันก็ถูกบั่นทอนไป เผลอๆ บาปมากกว่าอีก จงละชั่ว พุทธเจ้าท่านบอกว่าคำสอนมีสามอย่างสั้นๆ ละความชั่วทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม และสุดท้ายทำจิตให้ขาวรอบ